สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก
หมอยังละเจ๊อ่ะสวัสดีเจ๊สวัสดี
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่หมูจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง โค้งสุดท้ายจากนครพนมนะคะ มาฟังน้ำกันตอนเช้า
หวาน
จากนครพนมเพิ่นจะเน้นจะย้ำมาให้ตัวใดนะคะผู้ชม เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายนะคะนะคะผู้ชม เจเพิ่นก็มาจากตลาดแล้วนะคะ เข้าไปเบิ่งน้ำกัน เข้าไปฟังน้ำกัน
หวานเฉียบลัน
เพื่อได้โชคน้ำกันนะคะ
โอ้ยตะวินครับบ้าวเถาน้ำตาลจะไม่ขึ้นมาระบาดเลยเนาะ
จะว่าเจว่าซิมเอาเด้อตาวินอยากกิน
อ่า อ่า
เจบอกซิมเอา
ไอ้ซี่เมา
อืมให้ซิมเอา
อืม
สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
อ่า
สวัสดีค่ะ
โอ้มันคือสวยแท้มันนะ
เป็นยังไงเหลือเหลือหลายบนลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่มาแม่
เออ
อ่าสั่งไว้
อันอันมือว่าอันมือคืนนี่แมันบ่
เมื่อคืนเห็นลอตเตอรี่แล้วเหลือหลายท่านผู้ชมเกือบร้อยใบ
แต่ว่าบ่ได้อยู่ในแผงนี่เจล็อกไว้
ล็อกไว้แล้วแผงมาเบิ่งน้ำเหลือหลายบ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งน้ำเอามาพี่มานั่งพี่อืมเหลือแค่นี้บ่
เหลือสามสิบ ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเจ๊
ศูนย์ศูนย์ก็มีบ่มีคนเอา
บ่
สองสอง
งวดนี้บ่มีผู้เอาแหม่เบาเท่า
สามสามหาหนึ่งก็ไม่มีคนเอา
บ่
เออป๊าดเลขแม่เลขสามขึ้นมาหลายเท่านี่
มันก็ ฮะ
อันนี้เหลือ
เหลือ
เออเจ็ดสามก็เหลือเอาไอ้ไอ้ชุดที่บ่าวเฒ่าไอ้ย่านเมื่อคืนนี่ท่านผู้ชมอ่า
อันนี้ของเบาเท่า
เอาเอาแกะเอาเบิ่งในมีตัวใดที่บ่าวเฒ่าเอาซอยเจมขึ้นเหลือหลายก็เลยสั่งเจไว้
เหลือหลายค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ อันนี้
เก้าสามอ่าเอาว่างต่อเลยเจอันนี้เก้าสามเหลือเมื่อคืนก็เลยสั่งเจไว้เอาเก้าสามสามเก้าอันนี้จักใบสองใบบ่สามเก้าอ่าเก้าสามสามเก้าสามแปดศูนย์เก้าเลยบอกเจว่าติดเก้าดึงออกมาลดเจสนอก
อันนี้ติดเก้า
สองเก้าเอาสามแปดขึ้นมาแอบปนกันนี่พี่
โอ้ปนกันอีกแล้ว
เอาไปไว้นี่เอาท่านผู้ชมนี่อันนี้ซอยเจเพิ่นอืมอันนั้นของ เอฟ ซี อิสราเอลเดี๋ยวของเพิ่นได้หกสามได้ตัวที่เพิ่นเอ
อันละหันก็เป็นปีกก็มีดิแต่ว่ามีเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊สิเอาออกตัวหนึ่ง
บอกไว้เล่นมาเจ อ่ะมันมันมีตัวที่เพิ่นสั่งไว้ไหมเจได้เอาได้เอาตามที่เพิ่นสั่งไว้ให้บ่
แมน แมนแต่ว่ามันมีคูหนึ่งเจ๊สิเอาออกไว้อยู่มัน
เอาสามสามหนึ่งนี่เพิ่นได้สั่งบ่
อันมันสิมีคูหนึ่ง
ผม ผมสั่งเจย่างละสองใบไหมตามนั้นไหมเจในโทรศัพท์เจ
แมนมันมันมันมีสองแหม่เบาเท่า
บ่เพิ่นเบิ่งในลอตเตอรี่เพิ่นเห็นอยู่ด้วยเพิ่นก็เลยสั่งไอ้ชุดเอนี่ไว้
นี่เดี๋ยวเจ๊เบิ่งอันนี้ก็ได้ มันมันสิมีสุดเกินอยู่เจ๊ว่าสิเอาไว้
อ่า ที่อิสราเอล
ค่ะ
ใบนั้นใบนั้นมันยังเจห้าหกสามบ่เพิ่นคือพิมพ์มาสั่งน้ำเบาเถาว่าห้าหกสองหรือใบนี้บ่ท่านผู้ชมหรือจังใดเดี๋ยวจังจะถามเพิ่นอ่าอันนี้บ่าวเฒ่าท่านผู้ชมปิดเก้าสามเก้าเก้าสามนี่ครับ
ค่ะ จักเดียว อุ้ย
สามเก้าไปคู่กันนะเจนได้ย่างละสามใบเนี่ย
ค่ะ
เออ สามเก้าเก้าสามอย่างละสามใบ สามแปดแปดสามศูนย์เก้าเก้าสองสองเก้า อ่า จักใบแล้วนี่ อืม เอาเลขคืองามเท่าไหร่อยู่นี่คือว่ามีผู้ใดเอานี่เอา เอา นี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนี่ อืม
อันนี้เดี๋ยวจะเป่าเบาเฒ่ามันก็บ่งามบ่เป็นหยัง
อืมเอา โอ้เลขหาหนึ่งคือบ่มีผู้ใดเอาเลขมันจะบอกอีกบ่
จะอัน มันออก
<laughs>
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเจลุยต่อ
เออ สามสาม
ค่ะ
บาทเก้าห้าศูนย์มักเลยนะมักเลขหนาเลยนะ หกเจ็ดสามบ่ท่านผู้ชม อ่า
เดี๋ยวแปลกๆเจ
จะเอาตัวใดเพิ่ม หาหนึ่งก็งามเลยจะออกอีกอยู่บ่หาหนึ่ง
มันมันเหลือแต่อันอันเก่า
เป่ามักสามสามนี่เอา เอากันดูท่านผู้ชมนี่ เอา นี่ เบิง เลขยังมีแต่สามเอาโลดอ้อยต่อย
แปลก
เอาเนี่ยท่านผู้ชมสิบกว่าใบเศร้าใบแล้ว นะครับให้โชคให้มันเด้อสาธุนะครับ
ๆค่ะ เจกับใจคือกัน
เอา จะถามไอ้ จากนครพนมบาทนี่
อันเพิ่นกะเว้าคือเก่าได้บ่าวเฒ่า
อ่า
เด่นเก้ารองศูนย์
เด่นเก้ากับศูนย์ เออ
อัน
อันใดคืออัน กันเหลือบ่เหลือบ่กี่ใบตัวเดียวนี่สิบกว่าใบ
เออเอาไว้ดีละงับไว้
เอา
อันเพิ่นละว่าจั่งซี้ล่ะ
อันเอา
บอกบ่าวเฒ่าในเด้อซื้อเก้าเจ็ดศูนย์ในเด้อว่าซั่น
สามตัวดิ
สาม
อ
เจ๊ก็ว่าโอ้
ื ม
คือมาพิเศษแท้น้อมื้อนี้มื้อเลขมื้ออันลอตเตอรี่
อืม อืม
ก็บ่มีขายให้เนาะเก้าเจ็ดศูนย์มันก็เบิดเพิ่นว่า
เอา ท่านผู้ชมนี่ เปล่าให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ เอฟ ซี ว่ามื้อนี้บ่าวเฒ่าอย่าเว้าโดนหลาย
<laughs>
เพิ่นเด่นมา เลขวิ่งเพิ่นมีเก้ามีเจ็ดมีศูนย์
ค่ะ
เพิ่นย้ำมาเก้าเจ็ดศูนย์บ่เจสามตัว
ค่ะ แม่น
เดี๋ยวจะเขียนให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม
ค่ะ
หลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า
ค่ะ
นะครับอ่า หลักเจ็ด เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเก้า
แม่น
หลักศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เพิ่นย้ำมา สามตัวเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
อืมย้ำมาหักเลยบ่เจ
เพิ่นว่าให้ จับจองไว้แหน่ถ้ามันมีแต่ว่าเจ้ว่ามันบ่มีดอก
อืม
ลอตเตอรี่ตัวนี้
สามเอางวดนี้เพิ่นคือย้ำสามตัว
แต่เพิ่นก็บอกให้เดะล่ะเพิ่นว่า
แต่ว่า
เพิ่นก็ย้ำมาอีกมื้อนี้นี่ตัวนี้ล่ะเพิ่นบอกบ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่าฝันได้คักนี่ท่านผู้ชม
จะเก็บไว้แหน่เพิ่นว่าบัดห่ามันเข้า
ฝันเก่าหนึ่ง ฝันบ่เฒ่ามาห้องว่าเก่ามันจะบ่เก่าเก่าบ่เก่าเก่าบ่มี
เบิด
นะครับนี่ ซอยเจเพิ่นท่านผู้ชมมาขึ้นแล้วเหลือหลาย
ค่ะขอบคุณหลายๆก็จะเบิดแล้วล่ะ
อันนี้เอฟซีอิสราเอลเดี๋ยวจึงจะทายไปเพิ่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความฝันเจ ท่านผู้ชม
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งจังว่ามันเหลือกับตรงความฝันเจนํตรงกันกับความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่านำ
โอ้แม่นแม่นแม่น
หนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดบ่เจ
ค่ะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเพิ่นเข้ามาเรือนเจ้
อ่า
บัดนี้เพิ่นก็มามาว่ามีลอตเตอรี่ตัวนี้บ่หนึ่งหกเจ็ด
อ่า
บัดสิไปก็มาใส่มือเจ้
อืม
แล้วก็ก่อนสิไปอายุเพิ่นนั่นหกสิบเด้อเพิ่นฝากไว้แค่นี้เพิ่นก็ไป
เพิ่นว่าติ อื ม เอานี่ท่านผู้ชมความฝันเจ
ค่ะ
นะครับจะมาบ่าวเฒ่าด้วยกันไอ้หกเจ็ดเป็นเก้าเจ็ดไว้นำแน่หรือผู้ใดมักเก้าหนึ่งก็กลับเอา
แม่น แม่น
หกศูนย์ก็เลยกันเป็นเก้าศูนย์ไปให้ซื้อดอกแต่ว่าความฝันเจหนึ่งหกเจ็ดกับหกศูนย์
แม่น แม่น
เพิ่นมาถามหาลอตเตอรี่หนึ่งหกเจ็ดเพิ่นหยิบเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็หยิบใส่ขึ้นมือให้เจ
แม่น จ้ะ
เอฟ ซี เลยว่าเพิ่นกลับกลับ กลับเอากลับขึ้นให้จะว่าเป็นเก้าว่าสันเก้าเจ็ด เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ด้วยในคอมเมนต์
เป็นไปได้เบิดเด้บ่าวเฒ่า
เออ
เนาะของบ่มีหากเนาะบัดหามันหมุนกลับไปกลับมาเนาะแม่หมูแม่นบ่
อืม อืม อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เอาบ่าวเท่าจะเขียนจากนครพนมให้สามตัว
ค่ะ
ชุดเดียวเลยป่ะเจ๊
ชุดเดียวเลยฝากบอกว่าเท่าเก้าเจ็ดศูนย์เพิ่นย้ำเลย
เก้าเจ็ดศูนย์ กลับเอาท่านผู้ชมหรือจะศูนย์เจ็ดเก้าในนี่สามตัวนี่
อืม แม่น เพิ่นว่ายังบอกว่าให้บ่าวเฒ่าจัดเก็บแน่เพิ่นว่าค่ามัน
เก้าเจ็ดศูนย์สามตัว
แม่น
อืมมันนี่ไหมเบ้อคือได้ใส่ผ้าพันคอไล่อำไอ <laughs> จะโชคจะมานบ่
มื้อนี้มือต้องสดใสตัว
อ่ามื่อนี้ท่านผู้ชมนะครับอ่าจังไดเจครับอ่าบ่าวเฒ่าเจ็ดมักตัวใดงอนในเจในใจมักบ่
ถือบ่ถือต้องสดใส เจ๊ก็ติดศูนย์ล่ะบ่าวเฒ่า
เจเพิ่นก็บ่ค่อยได้เอาไว้ดอกท่านผู้ชม
บ่บ่ค่อยได้ไว้ทุนน้อย
ทุนหน่อยเพิ่นก็ขายเนี่ยเออ
เพราะบ่อายดอกอีหลี
เออ
ค่ะทุนน้อย
อ่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้นี่ดอก
อืม
นอกจากลอตเตอรี่เหลือเพิ่นก็ได้เอาเหลือลูกค้า
เอาไว้ คือมื้อนี้คันคันคันบ่นั่นก็เจ๊ก็สิเก็บไว้แต่ว่าเจ๊สิไปรออีกรอบนึง
จัดจัดเก็บไว้ เออไปเลาะในเจ
ยังซาวใบนี่ล่ะ
อืมประมาณน่ะกูนะ
ค่ะ
ปิดไปก่อนนะเจ <coughs> จากอิสราเอลเพิ่นก็หลายใบเลยแม่ท่านผู้ชมอ่าอันนี้เพิ่นก็เลยซอยเจอีกนี่ก็สิบกว่าใบแล้วของบ่าวเฒ่าก็น่าจะมาเกือบเศร้ามั้งนี่อ่าเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนสามตัวให้ท่านผู้ชมเอาเก้าเจ็ดศูนย์ท่านผู้ชมเพิ่นย้ำมาคักอ่าหาได้โชคได้หมานน้ำเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
อ่าแคปหน้าจอนะครับชุดสามตัวเพิ่นย้ำมา
ค่ะ
จากนครพนมเพิ่นย้ำเจว่าจัดไว้นะหาไว้นะ
ค่ะ
ดาวเต้าลอตเตอรี่เจบนเหลือแล้ว
ค่ะ
นะครับเก้าเจ็ดศูนย์หรือวนเอาหรือจะศูนย์เจ็ดเก้าท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับในสามตัวนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
สามตัวหางเดียวหรือผู้ใดมักหลักเก้ากับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าเพิ่นเน้นที่เก้าห้าหลักเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้าเด่นที่เจ็ดหนึ่งนะครับผู้ใดมักเจ็ดเก้าคือเบาเท่าบ่หลักศูนย์ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเน้นที่ศูนย์สาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้จากนครพนมอ่าความฝันเจเพิ่นกันนี่แหละครับผมหนึ่งหกเจ็ดผู้เฒ่ามาหาลอตเตอรี่ตัวนี้แหละครับบอกอายุหกศูนย์
ค่ะ ค่ะ แม่น
อ่าเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าได้เขียนกันไว้ให้เก้าเจ็ดกับเก้าศูนย์เพราะว่าบ่าวเฒ่าก็ฝันคักฝันเห็นผู้เฒ่ามาห้องบอก
โอ้
เก้าครึ่งวันที่แล้วห้องบอกศูนย์
เนี่ยเอาบ่เป็น
หันมาศูนย์ศูนย์งวดนี้ห้องบอกเก้าจะบอกเก้าเก้าว่ากับเก้าหนึ่ง
ไงผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ
อืมเก้าอ่ะ
ผู้เฒ่าผู้เดียวบ่
ถ้าเปิดเลี้ยเลี้ย
แต่บ่แน่แหละ
เลี้ยหลายบัญชี
บ่อันก็บ่หลายดอกบ่าวเฒ่าเดี๋ยวเจ๊ไปเลาะแป๊บๆๆอืม
หาหนึ่งก็งามอยู่
มันมันเหลือแต่ตัวอันนั่นแหม
เนาะงามอยู่เด้เจหาหนึ่งนี่ก็ได้คันพูดได้มักเนี่ย
มันเหลือแต่ตัวอันเป่าๆ
หกหกสองสองศูนย์ศูนย์
สงสัยก็สิเป็นของเจ้นี่ล่ะ
สามศูนย์ศูนย์ บ่าวเฒ่าก็เลยเอานี่มาโพดมาโพดให้สามเนี่ยเลขมันตรงกับเลขบวงสรวงให้เจ้าท่านผู้ชมสามสามบ่แน่เด้มื้อนี้วันอาทิตย์
เหลือยี่สิบเอ็ดใบ
อ่ะ คุณนะท่านผู้ชมเอา อ่าติดเจไปก่อนละ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
<laughs> เอานะครับให้โชคให้มานมือนี่นะครับท่านผู้ชม
แม่น ให้โชคให้หมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ
อ่าให้เฮงเรื่อยๆช่วงบ่ายจะมาลุ้นรางวัลน้ำกันนะครับ
ส่งหมายมาลุ้นนำกัน
ขอบคุณจากนครพนมขอบคุณเจลอตเตอรี่นะครับผมมือนี้พาพันข้อไล่อำไอครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจลอตเตอรี่ค่ะ
ค่
ขอบคุณ
จัก
ะ
จากนครพนมเด้อค่ะ
ใบเจ
จ้ะ
ไปโชคให้มาน้ำกันพอกันไหมคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มีลงเฟซอยู่